สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พามาดูมะเขือยักษ์หรือว่ามะเขือคางกบนะคะ อันนี้ปลูกอยู่ที่กศน.จังหวัด ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปเจ้าของด้วยนะคะ <laughs> เบื้องหลัง มีอาจารย์คนหนึ่งปลูกพืชผักสวนครัวงามมากนะคะ นี่คือมะเขือคางกบ
เสร็จจากมะเขือก็มาถ่ายผักกระแยง
สวยมากใหญ่มากนะคะ
ไล่ผักกระแยง
ซุปหนึ่งลูกมะเขือนี่ซุป อิ่มเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวมาดู มีหลายต้นนะคะ และแต่ละต้น มีผลมะเขืออย่างใหญ่มากเลย เลยค่ะ พร้อมจะเจริญเติบโต อันนี้ปลูกจาก กระถางธรรมดาธรรมดานี่นะคะ เดี๋ยวมาดูให้ดูทุกต้น นี่มะเขือคางกบนะคะ ใส่ละ อุ้ยหน่วยบักใหญ่หนึ่งค่ะ นี่ อันนี้ใหญ่มาก มะเขือคางกบนะคะ หนึ่งต้น ตอนนี้นี่คือมันดูดอกมัน ที่พร้อมจะเป็นมะเขือคางกบในอนาคต สวยงามมากค่ะ ขอบคุณสวนอาจารย์ประหยัดนะคะ มะเขือคางกบ สนใจติดต่อได้นะคะ